ก็คือตอนแรกเนี่ยมาด้วยล้มเข่าบิดใช่ไหมแล้วก็เหยียดตรงไม่ได้ใช่ไหมครับเข่าบวมนิดหน่อยนะครับตัวเจ้าหมอนรองกระดูกเนี่ยครับเขาหลุดออกมาอยู่ระหว่างตรงกลางนี้ทำให้ทำให้เข่าไม่สามารถเหยียดตรงได้
ใช่ครับขอบบิดใช่ครับ ครับ ครับ ผมล้มเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วเข่าเกิดการทวิสต์เกิดขึ้นแล้วลงไปกระแทกกับพื้นซึ่งทำให้ขากลับคืนเป็นปกติไม่ได้ก็หลังจากนั้นขามีอาการบวมผมก็เลยตัดสินใจมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลครับพบกับท่านอาจารย์พงเทพนะครับอาจารย์บอกว่าควรจะผ่าตัดให้เร็วที่สุดเพราะมันเป็นที่หมอนรองกระดูกเข่ามันเกิดอาการฉีกจะต้องเข้าไปเย็บถ้าผมไม่เย็บหรือไม่ทำการรักษาเนี่ยก็จะเกิดการปีปี้ของตัวหมอนรองพอทิ้งระยะเวลานานไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้ก็เลยตัดสินใจผ่าให้เร็วที่สุดครับสบายมากครับไม่มีความกังวลอะไรเลยในการผ่าตัดเพราะคือไว้ใจคุณหมอแล้วก็ทีมของโรงพยาบาลคือปกติผมจะออกกำลังกายอยู่ตรงเส้นเลียบทางด่วนรามอินทราก็ขับผ่านทุกวันก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็เลยทราบว่าอันนี้เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางเกี่ยวกับกระดูกและข้อโดยตรงเชื่อมั่นในตัวทีมคุณหมอทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับอาจารย์เก่งๆหลายท่านอยู่ที่นี่ก็เลยตัดสินใจว่าผ่าที่นี่น่าจะดีที่สุดครับ
ส่วนนี้คือหมอนรองกระดูกข้างที่มีปัญหานะครับหลุดออกมาขวางทำการตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ค่อยๆซ่อมไปเย็บไปนะครับก็เรียบดีแล้วนะครับจากที่เห็นรอยขาดรอยยุ่ยนะครับก็เรียบสวยงามดีหลังการผ่าตัดเราก็จะให้ฝึกขยับเนาะข้อเท้าขึ้นลงนะครับพยายามเหยียดขาให้ตรง
อาการณตอนนี้ดีขึ้นครับก็มีแค่ปวดบ้างนิดหน่อยก็คือตามปกติของจากแผลหลังผ่าตอนนี้ก็เริ่มขยับขาได้สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้แล้วก็มีทีมของทางกายภาพเข้ามาช่วยดูแลให้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงสอนทำการกายภาพหลังจากเรากลับบ้านแล้วต้องทำยังไงครับ
ยืนให้หมอดูหน่อยครับ
ได้เลยครับคุณหมอ
ยืด
สบายมากครับ
สบายมากครับพยายามเหยียดขาตรงเพราะว่าขาเราโดนงออยู่นานนะเหยียดเดินแล้วเหยียดขาตรงดีมากเลยครับเยี่ยมเลย
ครับ
เยี่ยมเลย งอเข่าได้แค่ไหน ตึงๆนิดหน่อยเนาะ
ตึงใช่ครับ
ได้ครับฝึกกำลังกล้ามเนื้อเกร็งหน้าขายกขาขึ้นโอเค เยี่ยมเลยครับแผลแห้งดีเข่าไม่บวมแล้วนะครับเหลือกดขากับเดี๋ยวฝึกขยับเดี๋ยวส่งกายภาพนะครับ
ได้ครับคุณหมอ
เยี่ยมเลย
ก็คือครั้งแรกที่พีทมาที่นี่พอจอดรถเสร็จปุ๊บเขาก็ถามว่าต้องการรถเข็นไหมเพราะเราเดินไม่สะดวกก็มีคนมาเข็นรถให้เดินเอกสารให้ทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเองทุกขั้นตอนนะครับจะมีการอธิบายว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ครับจนถึงแอดมิดเข้าที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้ก็บอกเหมือนกันว่าขั้นตอนจะต้องทำอะไรบ้างทีมพยาบาลแล้วก็ทีมผ่าตัดดูแลเป็นอย่างดีครับไม่ผิดหวังที่เลือกผ่าตัดที่นี่แล้วเข้ารักษาตัวที่นี่ครับก็ขอบคุณทีมแพทย์ทุกท่านนะครับโดยเจ้าอาจารย์พงเทพแล้วก็ขอบคุณทีมพยาบาลทุกคนที่ดูแลเป็นอย่างดีครับอยากจะฝากนะครับว่าใครที่มีปัญหานะครับไม่ว่ากระดูกและข้อส่วนไหนโดยเฉพาะผมคือเป็นที่หัวเข่า ไม่ต้องกังวลนะครับ ที่นี่เขาดูแลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะคุณหมอเก่งมากครับ ไว้ใจได้ แล้วก็รักษาตรงจุด อย่างผมเองผมชอบวิ่ง คุณหมอก็บอกว่าสามารถกลับไปวิ่งได้ แต่ว่าต้องระยะเวลาหนึ่งอาจจะหกเดือนหรือปีหนึ่งก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตในการวิ่งได้ถ้าอยากจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ไม่ต้องกังวลนะครับ มาเถอะครับ ที่นี่ดีจริงๆครับ